The Gem เนี่ยเกิดจากความตั้งใจของพี่จริงๆ สิ่งนี้มาจากความตั้งใจและมุ่งมั่นว่าเราทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเราต้องการ passive จริงๆ พี่เลยตั้งระบบขึ้นมา ระบบนี่แหละที่แตกต่างจากบริษัททั่วไป บริษัทเครือข่ายโดยทั่วไปเนี่ยเขาจะไม่มีระบบให้เขาผลิตสินค้าออกมาแล้วเขาก็ให้สมาชิกไปขายเลย ความแตกต่างตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่โดดเด่นในเมื่อเราเป็นทีมมาก่อน ความมุ่งมั่นตั้งใจของพี่ก็คือว่าถ้าเราจะผลิตสินค้าขึ้นมาสักตัวหนึ่ง เราต้องผลิตสินค้าที่ดีที่สุด ที่ทุกคนนำไปใช้แล้วได้ผลจริง วันนี้ห้าปีแล้วเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ว่า คำพูดของพี่เป็นจริง คือสินค้าของเราตอบโจทย์ทุกตัวที่ออกมานะคะ วันนี้ ด้วยประสบการณ์ของพี่ในการทำธุรกิจเครือข่าย ธุรกิจทุกธุรกิจย่อมมีปัญหา แต่รู้ไหมว่า ห้า ปีที่มีปัญหาทำให้พี่กับฟานสองคนสามารถแก้ปัญหาและก็ผ่านพ้นปัญหาและวิกฤตต่างๆมา เชื่อไหมว่าเราก้าวกระโดดแม้กระทั่งในช่วงโควิด สิ่งที่พี่ทำเนี่ยพี่ทำด้วยความตั้งใจและคิดว่าเราจะอยู่ยาวเป็นความตั้งใจของพี่ตั้งแต่เริ่มแรกแล้วว่าพี่จะอยู่ยาว ถ้าอยู่ยาวเนี่ยเราต้องมีการเตรียมตัวจริงไหมคะ วันนี้การเตรียมตัวของพี่ตั้งแต่ไม่เกิดโควิด เราเตรียมตัวไว้ดี คือข้อแรกเราได้เก็บเงินสดเอาไว้ ในระยะที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ใช้เงินสดอย่างเดียว เพราะเราไม่มีหนี้ การไม่มีหนี้ในธุรกิจทุกธุรกิจทำให้เราผ่านพ้นวิกฤต วันนี้พี่อยากให้ทุกคนที่เข้ามาในธุรกิจแค่มีความตั้งใจ เพราะบริษัทมั่นใจเลยว่าคุณสำเร็จได้จริงๆ พี่เชื่ออย่างนั้น บริษัทเปิดมาต้องดูว่าเราเปิดมาเพื่อขายของหรือเปิดมาเพื่อพัฒนาคน แต่บริษัทเดอะเจมเห็นชัดแล้วว่าเราได้พัฒนาผู้นำให้เป็นนักธุรกิจมืออาชีพ หลายๆคนที่มาในงานนี้ล้วนแต่เป็นมืออาชีพที่ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่จริงๆ
เรามีความตั้งใจที่อยากจะให้ทุกๆเป้าหมายของทุกคนประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่ไปด้วยกัน ในวันนี้ The Gem มีความพร้อมที่สามารถเปิดตลาดไปยังทั่วโลก ไม่ใช่เฉพาะว่าในประเทศไทย คุณสามารถนำธุรกิจ The Gem ส่งต่อ สามารถไปขยาย และนำเรื่องราวดีๆ นำระบบดีๆของ The Gem ทั้งหมด เพื่อที่จะให้ทุกคนประสบความสำเร็จและเปลี่ยนแปลงชีวิตไปด้วยกันครับ งานในวันนี้เป็นงานเชิดชูเกียรติให้กับทุกคน วันนี้ทุกคนกล้าที่จะทำตามความฝันของตัวเอง และอยากจะให้ทุกคนมีแรงบันดาลใจในการส่งต่อความฝันเหล่านี้ให้กับรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้ทุกคนประสบความสำเร็จตามที่เป้าหมายของตัวเองตั้งเป้าไว้ได้อย่างแน่นอนครับ
วันนี้พี่เดือนขอให้ทุกคนดื่มด่ำกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น เป็นการเชิดชูเกียรติที่ทุกคนจะได้รับ หลังจากที่ทุกคนได้ออกตลาดแล้ว รู้ว่านั่นคือความยากมันไม่ง่ายเลย วันนี้บริษัทเห็นถึงความสำคัญ จึงเชิดชูเกียรติให้สมกับความมุ่งมั่นของทุกคน
จี พี เอส นำทางเปิดประตูสู่ความสำเร็จ
เราพร้อมนำพาทุกท่านสู่ความสำเร็จกับบริษัท The GEMS Innovation ค่ะ